สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิพามาสัมภาษณ์พ่อใหญ่อ้วนเด้อค่ะ มีเอฟซีฝากมาให้แม่บ้านพากินพาแอ่วถามว่า แม่นเรื่องจริงบ่ที่ว่าพ่อใหญ่อ้วนถอดเกิบขึ้นรถไฟ <laughs> มาฟังนำกันพี่น้อง อ้าย เอฟซีฝากถามมาอีหลีเด้เนี่ย
เขาอยาก มันเป็นเรื่องจริง เพราะว่า
เขาอยากฮู้ว่าถอดเกิบขึ้นรถไฟอีหลีติ
พอดีวันนั้นน่ะ ผมมาขึ้นรถที่อนุสาวรีย์ชัยครับ
โดนแล้วติ
โอ้ย หลายปีแล้ว ตั้งแต่รถไฟฟ้าเปิดแรกๆ อ่ะ
เออ เฮ็ดจั่งใด
น่าจะเป็นวันสองวันแรกนี่แหละ พอดีผมขึ้นไป อยากเห็นไง
เออ
ขึ้นไปดู ทีนี้มีนักข่าว มีเขากล้องเต็มเลยครับ
เออ
เขาก็เชิญคนที่อยู่น่ะขึ้นรถ
เออ
ผมก็ขึ้นนะกะ
เออ
ครั้งแรกว่าจะถอดเกิบละ บ่ถอดสักกำ แล้วพอขึ้นไปปั๊บ ก็นึกว่ารถจะไป บ่ไปสักกำ
เอ๊ะ กำเลยบ่
เออ ยืน เอ้า ปิดประตูปุ๊บ เอ้า บ่ไปนะ ประตูเปิด อ่ะ เชิญครับ เชิญลงครับ เอ้า
เป็นหยังอะ
เขาทำข่าว
อ๋อ เขาเอิ้นให้ขึ้นแบบว่า เพื่อเขาจะได้รู้ว่าคนขึ้นหลายๆ
เออ เป็นพิธีไง เป็นทำข่าว เออ ฮะ
ดีใจได้ขึ้นรถฟรีบ่ ความรู้สึกว่ากูสิไปไสน้อติ
พยากเนี่ยเดินลงมาบันไดไอ้รถไฟฟ้า สถานีรถไฟฟ้า เอามันนั่งใคร่หัวอยู่คนเดียว
กูสิไปบอกให้เขาฟังว่ากูได้ขึ้นรถไฟติ
ได้ขึ้นกะ มันบ่ไป บ่ไปสักกำ
อ๋อ ได้ขึ้นแต่มันบ่ไป
อยู่ที่เก่า
เอ้า เขาดีใจว่าได้ขึ้นฟรีล่ะ กูละเถอะ
เชิญเลย เชิญเลยเนี่ย โอ้โห คนเต็มเลย อ้ายก็ว่า เออ ไหนวะ เออ พอดีว่าอ้ายก็ฮู้ตี้ทางในกรุงเทพฯไง ขึ้นว่ามันจะไปโผล่ไหนวะ เออ พอขึ้นไปปั๊บ ปิดรถ รถไฟฟ้า
มันปิดประตู
เออ ปิด
อัตโนมัติ
กลับอย่างดีแล้วคนเต็มเลยนะ
เออ
แล้วก็ประตูเปิด เอ้า เชิญค่ะ เขาก็ลงรถ
แล้วคนอื่นเหรอ เขาลงเหมือนกัน
ลงกันหมดนะ รถต่อไป
แล้วที่ว่าถอดเกิบล่ะ เกือบจะบ่
เกือบจะ
ไอ้ขึ้นยังอยู่
เขาอยากจะ <laughs> เขาหัวใจ ไอ้คนที่เดินมาด้วยกันก็ต้องอยากจะใคร่หัวของคนเอา
อายบ่ พ่อใหญ่อ้วน โอ้ย อยากอายเขาบ่ได้ลิ้นแปรงเฮ็ดไหนๆ เฮ็ดหน้าลีเหลอลีเหลอเลยบ่
แปลงหน้าเสวยกะ โอ้ย หลายปีแล้ว
แปลงจะได้หน้าเสวยอะ โอ้โห หน้า
เหมือนนะ ตั้งแต่รถไฟฟ้าเปิดแรกๆ อะ วันประมาณน่าจะวันสองวันแรกนะ
เออ
ก็จะมาปิดอะ
โอ้ย โอ้ย พ่อเนี่ย พี่น้อง ไปต่อบ่ได้แล้วพี่น้อง พากินพาแอ่ว อยากหัวพ่อใหญ่อ้วน เดี๋ยวใครมีคำถามอีหยังสิถาม คอมเมนต์มาเด้อจ้า เดี๋ยวสิมาถามพ่อใหญ่อ้วนให้อีก สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ